การแข่งขันฟุตบอลU-17 ชายชิงแชมป์โลกนัดสุดดุเดือดระหว่างทีมชาติไทยและเกาหลีใต้เริ่มต้นขึ้นด้วยความกดดันรอบด้าน เพราะทุกคนรู้ดีว่าเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในชาติที่แข็งแกร่งที่สุดของเอเชียในระดับเยาวชน แต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าทีมชาติไทย U17 จะสามารถสร้างหนึ่งในแมตช์ที่ช็อกวงการลูกหนังได้ขนาดนี้ แมตช์นี้เริ่มต้นตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกด้วยจังหวะการเล่นที่รวดเร็วดุดันและเต็มไปด้วยพลังของนักเตะหนุ่มไทยที่เหมือนตั้งใจจะพิสูจน์ให้ทั้งสนามเห็นว่าฟุตบอลไทยกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นักเตะไทยพยายามแย่งบอลทุกจังหวะ ไล่บีบพื้นที่อย่างไม่ลดละจนทำให้ผู้เล่นเกาหลีใต้เริ่มออกอาการตั้งแต่ช่วง 10 นาทีแรกการจ่ายบอลของไทยมีความมั่นใจจังหวะเคาะบอลไปมาอย่างไหลลื่น กล้าพาบอลเลี้ยงฝ่าแนวรับที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งของทีมจากโซลความเร็วของปีกไทยทั้งสองฝั่งทำเอากองหลังเกาหลีใต้ถึงกับต้องถอยอย่างระวัง เพราะแม้แต่ลูกสกัดก็เหมือนจะทำไม่ทันและมักถูกตัดบอลกลับมาบุกซ้ำแบบรัวๆชนิดที่ทำเอาแฟนบอลในสนามต้องร้องลั่นด้วยความตื่นเต้นแทบทุกวินาที ความกดดันยิ่งสะสมเมื่อไทยได้ลุ้นยิงหลายครั้งติดต่อกัน โดยเฉพาะจังหวะที่กองหน้าตัวเป้าของไทยได้บอลในกรอบเขตโทษแล้วหมุนตัววอลเล่แบบไม่จับทำให้ผู้รักษาประตูเกาหลีใต้ต้องพุ่งปัดสุดตัวแม้ลูกจะยังไม่เป็นประตูแต่ก็ทำให้ทีมเกาหลีตั้งเกมไม่ติดและดูเหมือนเริ่มเสียความมั่นใจชัดเจน ในทางกลับกันเด็กไทยโชว์ความนิ่งและความมั่นใจเกินอายุ จังหวะรับบอลการหมุนตัวและการเปลี่ยนแกนบอลมีความเป็นมืออาชีพอย่างน่าตกใจ เหมือนกับว่าพวกเขาพร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์ในค่ำคืนนี้แบบไม่หวั่นเกรงใครทั้งสิ้น จนกระทั่งนาทีที่ 24 เป็นจังหวะที่ทำให้ทั้งสนามระเบิดเสียงเฮเมื่อผู้เล่นทีมชาติไทยแย่งบอลกลางสนามแล้วแทงทะลุช่องอย่างเฉียบคมไปยังปีกขวาที่สปีดทะลุเหมือนลูกธนู ปีกไทยจับบอลเพียงจังหวะเดียวแล้วเปิดตัดกองหลังเกาหลีใต้เข้าไปกลางประตู และกองหน้าตัวจบสกอร์ของไทยที่วิ่งสอดมาพอดีได้โขกเต็มเต็มส่งบอลพุ่งเสียบเสาแบบไร้ทางเซฟ กลายเป็นประตูขึ้นนำ 1-0 ที่สร้างความช็อกให้กับแฟนบอลเกาหลีใต้ทั้งสนามส่วนแฟนบอลไทยทั้งในสนามและหน้าจอคือระเบิดความสะใจพร้อมเสียงเชียร์ดังก้องจนเหมือนสนามสั่นสะเทือน หลังจากเสียประตูเกาหลีใต้พยายามเร่งเกมกลับอย่างหนัก แต่ประเทศที่เคยขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว การประสานงานและความแม่นยำกลับถูกไทยอ่านขาดทุกจังหวะการประกบตัวของไทยแนบแน่นจนเกาหลีหาจังหวะยิงไม่ได้เลย หลายครั้งพยายามเลี้ยงจี้แต่ก็โดนไทยตัดบอลได้แบบเนียนกริบทำให้ฝั่งเกาหลีเริ่มหงุดหงิดและผิดพลาดง่ายขึ้นเรื่อยๆจนเกิดช่องโหว่ให้ไทยสวนกลับจังหวะสวนกลับของไทยนั้นอันตรายอย่างเหลือเชื่อ ทั้งความเร็วความแม่นยำและการทำเกมที่ไหลลื่นเหมือนทีมยุโรปทำเอานักพากย์ยังต้องอุทานว่าฟอร์มเด็กไทยวันนี้เหนือกว่าทุกนัดที่เคยเห็นมาอย่างเทียบไม่ได้ นาทีที่ 39 จังหวะที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อไทยได้บอลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของตัวเอง และผู้เล่นคนหนึ่งตัดสินใจแทงทะลุขึ้นหน้าด้วยบอลยาวสุดเฉียบ ปีกซ้ายของไทยสปีดแซงกองหลังเกาหลีใต้จนทิ้งห่าง แล้วกระชากเข้าเขตโทษก่อนจะแปบอลลอดขาผู้รักษาประตูเข้าประตูไปแบบสวยงาม ส่งไทยนำ 2-0 และเป็นประตูที่ทำให้บรรยากาศระอุขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ฝั่งเกาหลีใต้เริ่มมีท่าทีขวัญเสีย หน้าตาเต็มไปด้วยความกดดันบางคนเริ่มตะโกนใส่กันเองเพื่อปรับเกม แต่ทุกอย่างก็ยังไม่ดีขึ้นทำให้แฟนบอลเกาหลีถึงกับนั่งเงียบ ส่วนเสียงเชียร์ของไทยคือดังก้องแทบทะลุจอในทุกมุมของสนาม ช่วงท้ายครึ่งแรกเกาหลีพยายามยิงตีตื้น แต่ทุกลูกถูกไทยบล็อกหรือผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้อย่างสุดยอด ทำให้ครึ่งแรกจบลงด้วยสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ไทยนำ 2-0 แบบสุดช็อกชนิดทั่วโลกต้องหันมามอง ครึ่งหลังเริ่มเกมไทยยังคงคุมเกมได้อย่างเหนือชั้น และดูเหมือนมีพลังมากกว่าเดิมราวกับได้รับกำลังใจจากแฟนๆทั้งประเทศเกาหลีใต้พยายามบุกหนักแต่ยิ่งบุกยิ่งเสียบอล ไทยฉวยจังหวะสวนกลับได้อันตรายหลายครั้ง จนในนาทีที่ 67 ก็เกิดช็อตประวัติศาสตร์อีกครั้ง เมื่อไทยเล่นบอล 1-2 บริเวณหน้ากรอบเขตโทษ จังหวะสุดท้ายผู้เล่นไทยดีดบอลลอดตัวกองหลังเกาหลีให้กองหน้าหลุดเดี่ยว และเจ้าตัวไม่พลาดยิงผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเฉียบขาด ทำให้ไทยนำห่างเป็น 3-0 และเป็นประตูที่ทั้งสนามถึงกับระเบิดความตื่นเต้นระดับสูงสุด เพราะไม่มีใครคิดว่าทีมไทยจะยิงทีมระดับท็อปของเอเชียได้ถึง 3 ประตูแบบขาดลอย ขณะเดียวกันนักเตะเกาหลีใต้เริ่มหมดแรง ใบหน้าบ่งบอกถึงความกดดันและความเชื่อมั่นที่หายไปแทบหมด ขณะที่ไทยยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจจ่ายบอลกันอย่างเหนือชั้นสกัดบอลอย่างแม่นยำแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทของฟุตบอลเยาวชนไทยรุ่นใหม่ที่ไม่กลัวใครทั้งนั้น นาทีที่เหลือเดินไปอย่างกดดันสำหรับเกาหลีใต้ที่พยายามยิงคืนแม้เพียงลูกเดียวเพื่อรักษาศักดิ์ศรี แต่ทุกอย่างถูกแนวรับไทยปิดเกมอย่างสมบูรณ์แบบ ผู้รักษาประตูไทยโชว์ซูเปอร์เซฟหลายครั้ง รวมถึงจังหวะปัดลูกยิงจ่อๆที่ทำให้แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมืออย่างกึกก้อง และสุดท้ายเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันดังขึ้น พร้อมชัยชนะประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทย U17 ด้วยสกอร์ 3-0 แบบที่ผู้บรรยายถึงกับพูดว่า คืนนี้คือค่ำคืนที่ฟุตบอลไทยกลับมายิ่งใหญ่ แฟนบอลไทยต่างดีใจจนร้องไห้เพราะมันไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่เป็นสัญลักษณ์ว่าฟุตบอลเยาวชนไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าที่เคย ไทยเอาชนะเกาหลีใต้แบบไร้ข้อกังขา ทั้งการเล่นการคุมเกมและหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมถอยแม้แต่วินาทีเดียว และนี่คือหนึ่งในแมตช์ที่โลกจะต้องจดจำในประวัติศาสตร์ฟุตบอลU17 ชายไปอีกนานแสนนาน